สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุระเบิดจากสารโพแทสเซียมคลอเรตที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนใกล้เคียงไม่ต่ำกว่า 22 หลังคาเรือนนะคะ มีผู้บาดเจ็บ 7 คนและเสียชีวิตไป 2 คนค่ะ แต่ว่าท่ามกลางการแข่งขันเรื่องของราคาลำไยในตลาด ชาวสวนระบุว่าราคาลำไยนอกฤดูกาลมีราคาที่สูงกว่าในฤดูกาลนะคะ ได้กลายเป็นสาเหตุสำคัญที่จำเป็นจะต้องใช้สารเร่งการเติบโตของลำไย ก็คือโพแทสเซียมคลอเรตที่จริงการจะใช้สารนี้จะต้องขอใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ แต่สำหรับเกษตรกรที่ปลูกลำไยระบุว่า สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์การเกษตรทั่วไป ติดตามรายงานจากคุณพงเมธล่องเส้งค่ะ
สารโพแทสเซียมคลอเรตในกระสอบไม่ถึง 5 กิโลกรัม คือจำนวนสารที่ยังหลงเหลืออยู่ หลังจากที่เกษมแก้ววงวานชาวสวนลำไยในตำบลท่าเดื่อ
ตัวนั้นมัน
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นำไปใช้เร่งการออกช่อดอกของลำไยตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
จะโดน
ความพยายามที่จะทำให้ผลผลิตลำไยมีคุณภาพเกษมยอมรับมีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีเป็นตัวเร่งและป้องกันศัตรูพืช แต่ก็ต้องใช้ในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์
เรามีสวนแบบว่าเรามีลำไยสัก200หรือว่า300ต้นเนี่ยปีนี้เราก็ต้อง ราดสารไป150ต้น ทิ้งไว้150ต้นแล้ว ปีหน้าเนี่ยเราก็เอา150ต้นมาราดสารแล้วก็ตัวนี้ก็พักไว้ ครับ แต่ว่าผลผลิตที่เห็นมาเนี่ยจะออกดีมาก
คือต้องเว้นช่วง
ต้องเว้นช่วงจะแน่นอนกว่า
การผสมสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มีความผิดพลาดจนอาจเป็นสาเหตุให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอดอยเต่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้ชาวสวนลำไยคนนี้จำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้สารเคมีมากขึ้น แม้การใช้ที่ผ่านมาจะใช้แบบสำเร็จรูปไม่นำมาผสมเองก็ตามและการใช้แต่ละครั้งจะใช้ให้หมดไปในคราวเดียวไม่ซื้อมาเก็บค้างไว้เพื่อความปลอดภัย จากการสำรวจร้านจำหน่ายเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรในอำเภอดอยเต่าช่วงนี้ยังไม่พบการเก็บสารโพแทสเซียมคลอเรตไว้ในร้านเช่นกัน เจ้าของร้านคนนี้บอกว่าปกติจะสั่งซื้อจากผู้ผลิตเฉพาะที่มีความต้องการจากเกษตรกรเท่านั้นส่วนใหญ่คือช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน
คือตรวจถ้าเป็นที่ผมมาขายคือมันจะถูกต้องอยู่แล้วครับมันมีจดลิขสิทธิ์จดอย่างเรียบร้อยหมดเลยฮะ คือมันเป็นสารที่แบบ โรงงานเป็น ผลิตมาเรียบร้อย เบ็ดเสร็จเป็นถุงละโลละโลมาใช้เลย ครับบ่ต้องเอา ไปผสมบ่ต้องอย่างสักอย่างละ นะครับคือใช้ได้เลย
ข้อมูลจากชาวสวนลำไยและเจ้าของร้านขายเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรแสดงให้เห็นว่าการหาซื้อสารโพแทสเซียมคลอเรตยังคงทำได้ง่ายทั้งที่ความจริงแล้วการใช้สารชนิดนี้ต้องได้รับอนุญาต เกษตรอำเภอดอยเต่ายอมรับว่ามีผู้ประกอบการในพื้นที่เพียงบางส่วนเท่านั้นที่ขออนุญาตขายสารเคมีอันตรายอย่างถูกต้องโดยเฉพาะเกษตรกรด้วยแล้วต้องขึ้นทะเบียนใช้อย่างถูกต้องเช่นกัน
แล้วก็นำเสนอมาผ่านที่เราทำเรื่องแจ้งมาที่สำนักงานเกษตร ให้สำนักงานเกษตรเนี่ยเซ็นรับรองว่าเขาเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่การปลูกลำไยจริง หลังจากนั้นเขาก็จะนำไป ส่งให้ทางฝ่าย กรมวิทยาศาสตร์ทหารนะคะ เพื่อนำเสนอเรื่องดำเนินการต่อไป
แม้ปัจจัยด้านราคาของผลผลิตลำไยนอกฤดูกาลที่สูงกว่าผลผลิตในฤดูกาลปกติ 4-5 เท่าจะเป็นเหตุผลสำคัญให้เกษตรกรชาวสวนลำไยส่วนใหญ่เลือกที่จะเร่งผลผลิต แต่การใช้สารเคมีที่ไม่ระมัดระวังจนนำไปสู่ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทำให้หน่วยงานในพื้นที่เตรียมเข้มงวดการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตและให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เกษตรกรพร้อมหาสาเหตุที่ชัดเจนของการระเบิดที่คาดว่ามาจากการผสมสารโพแทสเซียมคลอเรตผิดวิธีเพื่อหาแนวทางป้องกันต่อไป พงเมฆล่องเส้ง Thai PBS รายงาน